เอ๊ะท่านจะคุณบวชกับไอ้หลวง
ฮะ
ท่าน หลวงกับไอ้หลวงปู่มั่นนะ บวชอยู่บวชอยู่ไหน
อ๋อบวชนี่บวชอุปชามัน
อุปชาหลวงปู่มั่นบ่
คุณธรรมเจดี
ว่า โอ้นึกว่า
เจ้าคุณธรรมเจดีนี่เป็นลูกศิษย์
โอ้ ว่า
หลวงปู่มั่น
นึกว่าบวชกับหลวงปู่มั่น
ไม่ได้บวชนะ
ผมวัฒนาไม่ถึงวัดกำลังจะไปกับพอดี เลยไปติดอยู่ ลพบุรี
ถือบุรี
เลยไปก็ยังดีเดชะเนี่ยมาอยู่กับลูกศิษย์ท่านอยู่สูงเนินอาจารย์บุญมี
อ๋อการมีโอ้ยคุ้นกันมากกับหลวง
อาจารย์ โอ้นั่นท่าน
ครับผมไม่คุ้นกันมากเลย
โอ้ อันนั้นท่านก็เก่งนะ
หัวแกงข้างแกง
โอ้
ข้างอยู่ในเขาอยู่ไหนผมบุกก็ไปหาท่านนะ
นั่นท่านพาผมก็ไปนี่แหละ ไปไข้ป่าอยู่ซาม่วงหรือซามืดนะ
คืออาจารย์มี่แม่ละใช่ละ
ไปอยู่ท่านพาเขาไปทดลองอยู่ซามืด
ท่านตอนนั้นฉันอยู่มวกเลย
ไปเป็นไข่ผมยังดีนะยัง พลังค่ายา6 เม็ด แต่พวกนั้นเขาตายไป2-3 องค์ไปด้วยกัน มันไข่ป่า แต่ก่อนโอ้ไข่ป่าแล้วแท้มัน
ก็ แค่โคราชเหรอ
หลาย ขลาดอยู่สามม่วง
ใช่ชะม่วงพวกมวกเล็กเนี่ยผมเคยเข้าไปอยู่
จันทึก แล้วเดี๋ยวนี้หลวงพ่อทาท่านก็ยังอยู่ หลวงพ่อทาท่านคนอุบล
ผม
ท่านก็ยังอยู่โทรมาหาผมไปลงไป
ใคร
<laughs> ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมท่านเลย
หลวงพ่อทาครับ
อยู่สมืด
หลวงพ่อทาเป็นชาวอุบลพ่อชา
หลวงพ่อทา
โอ้พ่อชา
อ๋อบูชาดิ
หลวงพ่อทา
โอ้
บูชาครับ
ชานี่อายุพรรษายังอ่อน
ท่านได้ 95ปีนี่มั้ง เป็นพี่ผมปีหนึ่ง ท่าน95ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ อยู่สมืด
เอ๊ะ ชาไหน
ทามั้ง
ทาคือท่า
ทาทอทหารนะครับผม
ทอทหาร
ทอทหารครับทาครับ
ทา
เออองค์ไหนนะ
ไม่ใช่บูชา
ท่านก็โยนั่นแหละท่านปฏิบัติอยู่ตั้งหน่อยไปไหนมาไหนอยู่ แต่ก่อนท่านโยไอ้วัดไอ้ซับเพลง ก็อยู่ด้วยกัน
วัดไหนนะ
เรียนเนี่ยท่านเขาไปโยซับมืดอยู่ถ้ำ ไปแทนอาจารย์ใหญ่ไปหน่อยไปไข่กันอยู่อาจารย์ใหญ่ก็ไข่เหมือนกัน อาจารย์ศิลาก็ตายอาจารย์มหาบุญก็ตายอาจารย์คงก็ตาย ไปอยู่ด้วยกัน6 วัน
อ๋อ
<laughs> ผมพลังเขาไปต่อหินเนี่ยแหละไปขอเขาให้ยาเขาหายใจออก ไม่ได้เขาก็จะเอาไปผังกันมั้ง โอ้แต่ก่อนมันเลียมันเยอะแถวนั้นนะ
ลูกศิษย์ นะ
แต่เดียวนี่มันพายโตเขา
มาเลเรียมาก
รถเตอร์เขาขายไปหมด
มาเลเรียมากครับแถวนั้น
มาเรียใช่แล้วมาเรีย
เดียวนี่มันหมดแล้วล่ะมันไม่มีแล้ว
มันเพิ่งมาหมดไประยะนี้มาเรีย
ป่าดงพงไพรมันหมด
จะฟังไปไหนมาเรียทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ที่ วัด ไอ้ที่แถวอุดรนั่นมาเรียไม่ค่อยมีเนาะ แต่ก่อนมีนะ
มีเหมือนกันหมดแต่ก่อนระยะนี้หนูจะเป็น
มีเหมือนกันเนาะ แถวสกล
ถูก ยาเขาเบื่อด้วยยังไงรู้ค่อยเบา
เดี๋ยวนี้ยาเขาดีหรอก
อย่างวัดป่าบรรดาไม่เคยปรากฏมีมาเรียนะไม่แต่เขาก็ไปฉีดยาไปหมด
โอ้ย
พวกเจ้าหน้าที่เขาไปฉีดไว้ตามสลงศาลากุฏิอะไรอย่างนี้ จากนั้นมาก็ วัดป่าบ้านตาดก็ไม่เคยมีมาลาเรียนะ
แล้วไปจำพรรษาอยู่ก็หลวงปู่มั่นกี่ปีล่ะ
8 ปี
8 ปีโอ้ก็ยังดีเลยโอ้
ก็ตั้งจะไปอยู่ที่แรกเลย
แน่
จนกระทั่งท่านมรณภาพจากไป
ท่านเสกขังละ
ฮะ
ท่านเสกขังดีเนาะ
ไหนวางไงลุงว่า
ท่านเสกขังดี
ฮะวางไง
แต่ท่านเทศขังดี
ท่านเสก
ฮะ
เทศขังดี
ให้ขัง
อ๋อ
เสกขังดี
ท่านจันมันบอก
ครับ
เหรอหายเทศขันดี
เสกให้ขังดี
โอ้เทศขันดีโอ้โห เทศขบขันดีว่า
ขังดี
เทศถึงไหนบ่อยฟังมันสมัครขบขันก็ว่า
หลวงปู่มั่น เสกให้ขังดี
อ๋อ หลวงปู่มั่นเสกให้หลวงตา
เทศให้หลวงพ่อขัง
ให้ขังดี
ฮะ
ดี
ขังดีค่ะ
ขังดี
อ๋อ
มัน8ปีมันขังละเสก
ของขังดี
อืม
พันไม่เข้าละยิ่งไม่ออกละ
เออ
มันขังดี
ก็ตั้งไปอยู่กับท่านก็จนกระทั่งจากไปเลย แต่
แล้ววาสนาดีได้ผมมาจะไปหาท่านท่านนัดให้ไปยังไม่ได้ไป ไปเจออยู่วารินหนเดียวท่านเอง
อืม
ก็จะไปบุญไม่ถึง
อ๋อ
ยังได้ใช้ไปหาหลวงพี่ท่านอาจารย์บุญมียังอยู่ท่านว่าอยู่นี่ก็ได้ดอกไม่ต้องไปท่านละ
อาจารย์หลุยก็องค์หนึ่งสำคัญมากนะ
โอ้อาจารย์บุญมีสำคัญมาก
บรรดาพระมักน้อยไม่มีใครเกินท่านอาจารย์หลุย
โอ้ไม่มีหรอกหายาก
มักน้อยมากเดี๋ยวไม่เอาอะไรเลย
เดี๋ยวนั้นไม่มีใคร
ใครเอาอะไรให้ไม่เอาทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอา
กระโถนนั่นก็ถือถังอะไรไปเลย เข้าในพระราชวังท่านก็ถือถังของท่านเข้าไปเลย อย่างนั้นมันถึงถูกต้องนั่นที่เรานี่ถึงใจเหลือเกินนะ ท่านอาจารย์หลุยกับ เรามันสนิทกันมามากต่อมากนานแสนนานแล้วแหละ
ท่านหลวงปู่มั่นท่านฝากอะไรไว้ให้ด้วยนะ
ฮะ
หลวงปู่มั่นท่านฝากอะไรไว้ให้ด้วย
โอ้ยเรื่องฝากนะฝากมากต่อมากแต่ผมมัน
เอามาฝากหลวงปู่หน่อยสิเอามาฝากหลวงปู่หน่อยสิ
ภาชนะมันโปเกมันเหลวไหลโลเลมันรับไม่ค่อยได้ละ
เอามาแบ่งให้หลวงปู่หน่อย เอามาแบ่งหลวงปู่หน่อยเว้ย
ฮะ
มาแบ่งให้หน่อยครับ
ให้หลวงตา
เอาแบ่งให้หน่อย
มาแบ่งให้หน่อยฮะมาแบ่งให้
แบ่งให้หลวงปู่ด้วย
จะ
แบ่งให้หน่อย
หน่อย
แบ่งอะไรกำลังมาขอกับหลวงปู่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ไม่อยู่ก็จะคนเยอะแยะ
เนี่ยกำลังมาขอเราจะมาขอแบ่งไง
ท่านฝากไว้ท่านฝากไว้เต็มอยู่แหละ
นะ
เอาออกมาหน่อยเปิดออกมาหน่อย
เขาทาดีเนาะเขาทาดี
วาสนาดีดีนะ กินมาก็อร่อยดีเนาะ
อร่อยละ
อร่อย มันหวานไหม
ก็ไม่หวานนักล่ะ
ไม่หวานเลย
แต่นี่ละฟัน ที่ฟันดีอยู่นี่เพราะกินหมาก
เอามาเลี้ยงพัน ผมมันไปหมดแล้วนี่หมดแล้ว
แก่นคูน ที่ได้ไม่ได้ปล่อยวางคือแก่นคูนมัน
อันนี้ยืมเข้ามา
ทำให้ ฟันแน่น
อันนี้ยังของเก่าเลย
นะ
ยังของเก่า
ของเก่าทั้งนั้นแหละ
ไม่ดีเนาะ
ของใหม่ไม่เอา
ไม่เอาหรอก
เอาของเก่า
ของเก่า
หมดปากแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็
พ่อแม่ให้ของดีไว้
เอา น้ำเข้ามาซดเท่านั้นเองแต่จะไปหามาอีกไม่เอา
ไม่เอาอันนี้
ไม่เอา
ของเก่า
อันนี้ก็ของเก่า
อันนี้ของเก่า
ของเก่าหมดอยู่นี่มีของเก่าหมดของใหม่ไม่มี
แม่ ยังไม่เสียเนาะรักษาไว้ดีไว้
โอ้ยก็รักษาอยู่งั้นแหละ
ผมรักษา หายไปเมื่อไหร่
ทุกวันนี้รักษาอันนี้แหละที่ลำบากลำบนทุกวันนี้รักเพราะรักษานี่เอง
เขามาขโมยไปว่านี่เขาขโมยไว้แล้วนี่
ถ้าไม่รักษานี่ทิ้งไปเลย ฮะ
เขาขโมยรถของผม
หมดแล้วเหรอ
ขโมยอันนี้ขโมยไปหน่อยแล้วนี่
เขาขโมยไปหมดแล้วครับ
นี่ขโมยละ
ขโมยไปหมดช่างหัวก็เถอะ
อันนี้ก็ขโมยไป
ขโมยมีเต็มทุกแห่งทุกหนละ
ตามหาไม่เจอละ หายไปหมด แต่ว่า นี่สงสารจะคนยังดีหมดเนาะ เรายังเอาไว้ให้อยู่ไว้ใช้ดีสบาย
ตากันยังก่อนชั่วจะตานี่ไปผ่าหนหนึ่งแล้ว ผ่าหนหนึ่งแล้ว
ผมอ่านหนังสืออะไรสนานเดียว แต่ยังดีเพราะอ่านหนังสือเขียนหนังสือได้ผมก็ดี
ผ่าเนี่ยมันก็ดีขึ้นมา เดี๋ยวนี้หนังสือนั้นมันเรื่องแล้ว
ท่านอ่าน
ไม่อ่านไม่เขียนเลยเดี๋ยวนี้เขียนสะกดกระลั่นบ่มีถูกเลย
ก็ดี เอ้าหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าไม่ให้อ่านผมยังขืนอยู่ยัง
ฮะ
ผมหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าถ้าไม่ให้อ่านผมยังไม่อ่านยังดื้อด้านอยู่ ยังมาอยู่ในโอวาท
นี่ไม่สนใจแล้วกำลังแต่หนังสือจดหมายอะไรไม่สนใจ
ถ้ามันสนใจมันก็ดีแล้ว
เขียนกับสะกดกระลั่นบ่ถูกเลยเดี๋ยวบ่ถูกหลงไปหมด แม้แต่เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำออกมาสิมาหาห้องนอนเจ้าของยังไปหาห้องน้ำในกุฏิอยู่มันอยู่ เดี๋ยวนี้เริ่มแล้วนะ
ฮะ เริ่มแล้วบ่
เริ่มแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มเข้าห้องน้ำนี่ออกจากห้องน้ำมาแล้วอ้าวห้องนอนอยู่ไสน้ำไปหา
มันบอกเนาะ
อ้าวขึ้นแล้วเว้ยว่าก็ไปเป็นอยู่ที่นั่นแล้ว
มันมาบอกกันมั่ง
อยู่ที่อะไรมันเห็นชัด
มันบอกแล้วเนาะ
อยู่ที่สนมที่ไปข้างสนม
มันมาเยี่ยมแล้วมาเยี่ยมแล้ว
ขึ้น ออกจากห้องน้ำมาแล้วที่เขาห้องนอนเขาบ่ถือ
แล้วทานอาหารได้ดีเหมือนเก่าอยู่ไหม
นอนอยู่บ้านไหน ฮะ
ทานอาหารได้อยู่เหมือนเก่ามั้ง
อะไรอ่าน
ทานอาหารได้อยู่เหมือนเก่า
ยังใครอยู่
โอ้ยังดีเนาะ
ยังดีอยู่
เพราะพันมันดีอยู่เลย
คือ มันธาตุขันธ์ยังรับกันอยู่ธาตุขันธ์ยังรับขัน
ก็ทานอาหารอะไรมันก็สบาย
ธาตุขันธ์บ่รับอยู่โอ้ยมันบ่ได้เรื่องละเดี๋ยวนี้ธาตุขันธ์ยังรับอยู่ อยู่จักองค์วะเนี่ยอยู่นี่
ผมบอก เดี๋ยวนี้มัน139มั้ง แล้วพอทั้งเนน พวกเขาเรียนหนังสือดอกมาเรื่อยๆ
โอ้ ตั้ง 139ผมตัวเลย
139
โถหลายอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าทั้งรวมมหาจุฬาก็
ใส่กุฏิอยู่ทางไหนแล้วเนี่ยกุฏิ
ถ้ารวมมหาจุฬาด้วยก็239
ร่วมใจ
ทางมหาจุฬา แต่มหาจุฬาเข้ามาแต่สันเพลหรอก
ที่ไหนนะ
เขาไม่ได้จำพรรษานี่
อ๋อ
แต่พวกจำพรรษานี่ 139
พระที่มาเรียนหนังสือครับ พระที่มาเรียนหนังสือเลย
เขามาเรียนหนังสือ
มาเรียนหนังสือไม่ได้มาจำ
เขามาสันเพลที่นี่
นี่ก็ยังอ่านได้อยู่หนังสือเนี่ย
ไม่ได้อ่านหรอกเอามาทิ้งไว้ ไอ้ที่ของเศษที่ดีเขาเอาไปหมด
อ๋อ
ของจะคนมาวางนี่เขาเก็บไปแล้วสองเล่ม
แล้ว
อ่านยังไม่จบ
นี่ไม่อ่านอะไรเดี๋ยวนี้
เพื่อจะอ่านแต่ ขั้นต้น เรา
เนี่ยว่าอ่านได้อยู่
เขาไปอ่านนะพระเนรเขาไปอ่าน
เราก็อ่านได้อยู่เราขี้เกียจอ่าน
ให้เขาอ่านไป
ทั้งอ่านเนี่ยอ่านได้อยู่ทุกวันเนี่ยอ่านได้อยู่นั่ง
แล้วท่านจะคุณเขียนเองบ่
เหรอ
เขียนเองเลยหนังสือน่ะ
แต่ก่อนเขียนเองนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวนี้เขียนไม่ได้เนาะ
บ่เขียน
ก็ดี
ทิมหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ทิมก็ดีละ
ทิมมาตั้ง
มันหนักเนาะ
อายุ
โอ
80 หยุดการสั่งสอนพระเณรหมดหยุดเลย
้
ที่นี่ไม่รักบ้านเมืองมาเกิด
ผมยังแบกอยู่เลยเขียนยังเขียนเองอยู่
อุบัติ
เขียนเองอ่านเองอยู่ยังแบกยังหามอยู่ยังไม่ได้เอาทิ้ง
ถึงมาพลิกไม่นี่แหละตอนช่วยชาติบ้านเมืองเทศหยุดมาแต่อายุ80เพราะ85ก็เกี่ยวกับบ้านเมือง
โอ้ก็ดี เอาทิ้งไว้ก็ดีสบาย
บ้านนี้พลิกก็นี่เทศไปทั้งไม้ไปเลย
ผมเลยว่าท่านคนเขียนเองเลย
ฮะ แต่ก่อนก็เขียนได้ธรรมดาแล้ว
หนังสือ
เขียนแต่ก่อนเขียนธรรมดาอ่าน
เดี๋ยวนี้ เขาเขียนให้ ก็ดีสบายดี
เดี๋ยวนี้หยุดแล้วไม่เอา ไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยว หนังสือก็ ไม่ค่อยอ่านหรอก ตัวว่าเนี่ยไม่ค่อยอ่านนี่หนังสือ
จดหมายผมยังเขียนเนี่ยท่านเจ้าคุณ
แต่เวลาอ่าน
ผมยังเขียนอยู่จดหมายทุกวันยังเขียนอยู่เลย
ก็ยังดีอยู่เนี่ย
ยังเขียน
ยังไข่อยู่
ยังมาทิ้งในจดหมายก็ยังเขียนอยู่
อ๋อผมไม่เขียนแล้วหยุดหมดเลย
ผมยังเขียนอยู่
อ๋อกุฏิเรื่องใหญ่โต
แล้วนอนหลับไหมล่ะ
เรื่องนอนนั่นก็หลับ
แล้วนอนกี่ชั่วโมง
โอ้ยเอากำหนดไม่ได้พอนอนตื่นขึ้นปั๊บดูนาฬิกาเคลื่อนไปอย่างมาก1
กำหนดไม่ได้
ชั่วโมง แล้วไปไม่ทราบหลับเวลาไหนแล้วดูนาฬิกาเคลื่อนไป1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง เท่านั้นแหละ
ผมก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน
นอนหลับเล็กๆน้อยๆ
บางวันก็5 ชั่วโมงวันก็4 ชั่วโมงวันก็ 5-6 ชั่วโมง
โอ้ยได้มากถ้าอย่างนั้นดีมีกำลังมากถ้านอนได้อย่างนั้นอันนี้ไม่ค่อยได้เรื่องนะ
มันไม่แน่นอน
นอนหลับแต่มันก็ไม่รบกวนนะธรรมดา
แล้วไปบิณฑบาตได้ไหมทุกวันเนี่ย
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไป
โอ้
ที่ไม่ไปไม่ใช่อะไรนะ คือการบิณฑบาตบอกหมู่เพื่อนก็บอกอยู่รับบิณฑบาตนี้ไปได้ธรรมดานะแต่เรื่องลุมนั่นสิ คนลุมใส่บาตร ลุมใส่บาตรแล้ว เทบาตรแล้วหงายบาตรขึ้นเทบาตรก้มไปก้มมาวิ่งเวียน วิ่งเวียนโซซัดโซเซนี่พาเป็นอันตรายเลยต้องรักษานี้ ทีนี้เวลาบิณฑบาต แทนที่จะไปเป็นกิจวัตรสะดวกสบายในทางด้านจิตใจกลับไปเพื่อกังวลวุ่นวายดีไม่ดีธาตุขันธ์ เป็นอันตรายด้วยอันนี้เวลาถึงกันน้นเวลาไปบิณฑบาตเราเข้าทางจงกรม ไปเดินจงกรมนั้นได้ผลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงเปลี่ยนนั้นมาเป็น
แล้ว ไม่ได้บินมากี่ปีเนี่ย
ฮะ
แล้วไม่ได้บินมากี่ปี
โอ้หลายปีแล้วนะ
โอ้
หลายปีแล้ว
ก็ดีก็
ตั้งแต่นี่เราเริ่มออกช่วยชาตินี่แหละไม่ได้บิณฑบาตมา5 ปี 4 ปี 5 ปี
ก็ดีแล้ว เราอยู่ในปูนนี่ก็พักผ่อนแล้ว
เรื่องบิณฑบาตนะบินได้อยู่ มันไม่พ้นที่ว่าเป็นอันตราย เวลาบิณฑบาตพอบินไปไปหนูก็ลุมใส่นี่ก็เทบาตก้มเงยก้มเงยไม่นานนะมันจะมีลักษณะวิ่งเวียนเวียนเดี๋ยวล้มตุ่มเลยเพราะงั้นจึง รักษานี้มันเป็นภัย ถึงเวลาทางโน้นบิณฑบาตเราก็เข้าทางกรมอันนี้ได้ผล ตลอดเวลาเราจะถึงเลือกเอาอย่างนี้ ไม่ใช่เราขี้เกียจบิณฑบาต ไม่ใช่เหตุอื่นเหตุใดเหตุดังที่ว่ามันนี่แหละ คือผลทางเดินจงกรมแทนบิณฑบาตนี้ได้ดีกว่ากันเราก็เลย เดินจงกรมดีกว่า โอ้ดีแล้ววันนี้ได้มาพบ
นี่
หลวงพ่อหลวงปู่
วาสนาดี ยังได้มาพบกันเนาะ
ได้พบกันดีแล้ววันนี้
นานแล้วไม่ได้เจอกันได้ยินแต่สื่อ
เพิ่งได้ยินเพิ่งได้เจอวันนี้นะ
ผมก็ไม่ได้ไป นัดกัน2 ปีแล้วยังไม่ได้ไปอุดร ว่าจะไปก็ ไปมากันติด
วัน วาสนาหลวงปู่ดี
วาสนาคนยังไม่ถึงจะผลแน่
ผมก็เลยได้มาหาตะกอนเลย
ปีแรกว่าจะไปยังไม่ได้ไป นัดกับโยมแล้ว แต่ยังไม่ได้ไป ดีละอยู่สบายสบายนะโยป่าดีงัวป่ามันดีเว้ย
ฮะ
งัวป่ามันดีดีกว่างัวบ้าน
วัวป่า
งั
วัวป่าดีกว่าวัวบ้านครับวัวป่า
วป่า งัวป่า
ดีกว่ามาบ้าน
ครับท่านบอก
ดีกว่าบ้าน งัวบ้านไม่ดีดอกเขาใส่หลายข้อโปกหมด เขาใส่เกียร์
งัวป่าสู้
อันนี้งัวป่าไม่ได้ใส่เกียร์มันอ้วนดี
งัวป่าสู้งัวบ้านไม่ได้เข้าใจไหม
เนื้อมันดี เนื้อมันดีงัวป่าเนี่ยหนังมันดีมีราคาสูง
คืองัวป่าสู้งัวบ้านไม่งัว